สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมโปรดธนภัทรมัธยมจันทร์ในการเล่นกีตาร์เบื้องต้นนะครับ ToneMax dot net ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ เว็บไซต์ใหม่เอี่ยมถอดด้ามนี่นะครับ แล้วก็ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของคอร์ดที่เราพูดกันไปถึงแล้ว เมื่อตอนก่อนหน้านั้นนะครับจำได้ไหมครับคอร์ด E minor แล้วก็คอร์ด A minor ที่เรา จับแบบนี้ นะครับ แล้วก็เล่นต่อกันนะครับ นี้ทีนี้เราเอาสี่คอร์ดมาผสมกัน นะฮะก็จะเป็นคอร์ด G กับคอร์ด D จากคราวที่แล้วนะครับ คอร์ด G นะครับ แล้วก็จะมีคอร์ด D นะนี่ผมจะมาผสมกันแบบไหนอ่านะครับ ผมจะเล่นให้ฟังก่อน คอร์ดละสี่ครั้งนะครับ ทั้งสี่คอร์ด แล้วก็ท่านผู้ชมฟังแล้วก็อาจจะว่าเอ๊ะมันเหมือนกับเพลง หลายๆเพลงที่ท่านเคยฟังเพราะมันเป็น progression chord ที่ใช้กันมากเหลือเกินนะครับในโลกนี้ เอาละครับผมจะเริ่มจากคอร์ด G แล้วไป E minor ไป A minor แล้วก็จะไปคอร์ด D นะครับเอาละครับเสียงจะเป็นแบบนี้ครับ อีกครั้งนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าเหตุผลที่ผมจับคอร์ด G แบบนี้ เพื่อผมจะได้เปลี่ยนเป็นคอร์ด E minor ได้สะดวกมากๆคือแค่ ยกนิ้วก้อยขึ้นนะครับยกนิ้วสี่ขึ้นเอานิ้วสามลงมาอยู่ข้างใต้นิ้วสองนะครับ เห็นไหมครับแล้วก็อย่างที่เราคุยกันไว้เมื่อตอนแรกๆว่าจาก E minor เป็น A minor ก็ลดลงมาแล้วก็เพิ่มนิ้วหนึ่ง นะครับ แล้วก็ไปคอร์ด D อันนี้อาจจะยากนิดนึงเพราะมันจะต้องมีการปรับนิ้วนะฮะเอานิ้วหนึ่งขึ้นมาอยู่สายสามแล้วก็ปรับนิ้วสองนิ้วสามให้อยู่ตาม position ที่เป็นคอร์ด D นะครับ ตรงนี้อลองหัดเปลี่ยนคอร์ดเล่นครั้งเดียวแล้วเปลี่ยน เพื่อความชินนะครับ นั่นแหละครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมเอาคอร์ด สี่ คอร์ดนี้ไปฝึกซ้อมกันดู สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีต่อวันนะครับ แล้วก็การเล่นครั้งละคอร์ดละสี่ beat ก็จะได้ทำให้ท่านผู้ชมได้เล่นเหมือนกับกีตาร์เบื้องต้นได้ฟังเป็นเพลงแล้วนะครับ วันนี้ผมขอบคุณ Peter Park Music Playground นะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้การ พูดถึงเรื่องของกีตาร์เบื้องต้นนะครับ ในวันนี้ จาก ToneMax.Net ผมโปรดธนภัทร มัธยมจันทร์วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ